สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการอ่านเกมแบบมือโปรนะครับผมบอกได้เลยว่าเทคนิคในการอ่านเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบทางด้านกลยุทธ์นะแล้วก็ยุทธศาสตร์ทำให้เราเพิ่มโอกาส win ได้โอ้บอกเลยครับว่าอันนี้ก็ rank สูงแล้วนะก็ ตึงบอกเลยว่าตึงนะครับเขาเล่นกันเป็นนะไม่ได้แบบไก่กาอะไรเล่ปาต้องโกนะ
Four kills remaining.
ผม ตอนนี้เราโดนลุมนะครับผมอ่าวิธีการอ่านเกมของผมก็คือว่าตอนนี้เราโดนลุมอยู่ถูกต้องไหม เราไม่จำเป็นต้องรีบโดดลงไปครับเราจะต้องรอเพื่อนมาก่อนเนาะปล่อยเขาว่างไปแล้วเราก็ดู
Star Core deployed.
map เนี่ยตอนนี้เราต้องดู map ว่าเฮ้ยเพื่อนเรามาหรือยังอ่าเพื่อนค่อยๆเหยียบแล้วเพื่อนไม่กล้าเข้าโอ้โห เพื่อนเราไม่ค่อยกล้าเข้าอ่ะทุกคนดูดิ
Headshot.
เพื่อนเราแอบกันอ่ะ
Mia will make
อย่างนี้ก็ลำบากครับผมเราอาจจะต้องเล่นเองนะเพราะเพื่อนไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่เรายิงเองเลยก็ได้
Kill.
ตรงนี้ก็เราดูเพื่อนแล้วคือเพื่อนไม่ค่อยกล้าเข้าเราก็ต้องเล่นเองโอ้โหเรียบร้อยแต่เรายิงไปโลแล้วคนนี้ เมื่อกี้สามสี่เมตรอะเรียบร้อยเพื่อนเก็บครับผมสวยงามตาแรก ถ้าเกิดว่าเพื่อนแบบ ไม่ดักนะแล้วก็รีบเข้ามาอย่างเงี้ยจะได้เปรียบมากกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติเนี่ยเราเล่นโซโล่อะไรอย่างเงี้ยเราจะควบคุมเพื่อนร่วมทีมไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้อง
Operation Get ready.
พึ่งพาตัวเองครับคือเราพยายามดูว่าเพื่อนเนี่ยเขาเล่นเป็นยังไงใจกล้าใจป๊อตใจกลัวใจโหดใจห้าวอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูให้ครบ อ่ะ รอบแรกเราซื้อปืนพกกับเกราะไปนะครับรอบนี้ผมจะเลือกเป็น ยู เอ็ม พี นะครับแล้วก็เกราะใหญ่เนาะ ถ้าเกิดว่าเราชนะเนี่ยต้องนะครับผมแนะนำว่าต้องซื้อพวกปืนนะ ก็แนะนำเป็นปืน กลสั้นแล้วก็เกราะใหญ่ละกันแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงเยอะเงินถึงเนี่ยเราก็ซื้อเป็นพวก เอ เค หรือไม่ก็ เอ็ม สี่ แล้วก็เกราะใหญ่ได้เลยนะครับแต่ว่าเงินผมไม่ถึงผมก็เลยเลือกเป็น ยู เอ็ม พี ละกัน ส่วนถ้าเกิดว่าจะชอบ ยู เอ็ม พี หรือ Vector ก็แล้วแต่นะเล่นได้หมดเลยแต่ว่าผมลองแล้วผมชอบ ยู เอ็ม พี มากกว่าหนึ่งคือถูกกว่าแล้วก็ ระยะไกลเนี่ยมันจะเล่นดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดระยะไกล Vector กินเรียบมันลั่นไวจัดๆอ่ะตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน site A นะครับผมจะเลือกเล่นใน site นะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นพวกพวกกลสั้นโอ้โห ping ขึ้นเป็นพวกกลสั้นเนี่ยเราก็ต้องหา จุด peek ระยะใกล้นะครับผมเห็นไหมเนี่ย หาจุดระยะใกล้แล้วอย่าไปยิงระยะไกลตอนนี้ B เราโดนแตกนะครับผมจะอ้อมไปตุ๋ยอือหือจะมีศัตรูยิงหัวไปครับ
Remaining.
ก็พยายามเน้นยิงหัวนะเดี๋ยวสอนเทคนิคสอนยิงหัวเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆมาสอน ในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ
Star Core deployed.
อันนี้ใกล้ถึงจะผมจะเดินนิดนึงแล้วกัน แล้วพอระยะใกล้ปุ๊บผมก็พีออกไปยิงเลยไม่ต้องย่องแล้วเรียบร้อยหัวแตกไป ยิงหัวครับยิงหัว ปืนนี้ก็ยิงยิงระยะกลางก็พอใช้ได้นะโอ้โห เกือบแตกยิงไม่โดนยิงไม่โดนก็รอรอเพื่อนเข้าไปยิงก่อนนะครับแล้วเราค่อยช่วยเพื่อนจังหวะสองเห็นไหมผมดูเพื่อนประกอบครับ คือเราอย่าเล่นแล้วก็อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางที่ตั้งนะเราต้องดูเพื่อนร่วมทีมด้วยถึงเพื่อนร่วมทีมเราจะไม่ได้คาดหวังอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราเนี่ยจะต้อง
Operation succeeded.
ดูเพื่อนร่วมทีมประกอบไปด้วยมันจะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นครับ คือเหมือนกับแบบว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามอ่ะพยายามเข้าใจเขาอะครับว่าเขาแบบกลัวเขากล้าอะไรอย่างนี้โอเคตอนนี้ก็มีเงินแล้ว แต่ว่าผมจะไม่ซื้อปืนนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้สกามาแล้วเสียดายเงินเก็บไว้ก่อนแล้วกัน สกาก็เล่นเล่นโอเคครับ เล่นดี เกรดเดียวกับพวก เอ็ม ส่ง เอ็ม สี่ เนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าระยะไกลมากๆเนี่ย เราจะยิงหัวไม่แตกเนาะ แล้วก็พยายามเล่นระยะกลางกับระยะใกล้ครับ ผมก็จะเลือกเล่นกันใน site นะครับผม ก็แนะนำนะสำหรับใครที่อ่าเล่นโซโล่อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าเล่นกันใน site จะดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดกันกลางเงี้ยโยก โยกไปอย่างเงี้ยมันโอกาสตายสูง แต่ถ้ากันใน site โอกาสตายมันจะน้อยกว่านะครับ อืม
Three kills remaining.
โอ้ยโดนเพื่อน โอ้โห เพื่อนเรายิงก่อน อ้าว โอเค
Two kills remaining.
แล้วก็สังเกตลักษณะศพที่ล้มนะครับ ว่าเขาล้มไปทิศทางไหนก็คือจะเป็นบอกบอกได้เลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เอ้า หัวแตกนะครับ หัวแตกนะครับ ระยะนี้เห็นไหม เอ็ม สี่ ระยะใกล้ดีครับ กินขาดเลย ตอนนี้ bomb drop ผมจะต้อง ถ้าเกิดสมมติ bomb drop เนี่ย เราจะต้อง tag bomb นะ แต่มัน tag ไม่โดนอ่ะ มันไปโดนปืนสกาแทน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อืม ตอนนี้เราก็ปิดนะครับ ตอนนี้เวลาเราเล่นเนี่ย เราอย่ายืนแบบโล่งๆนะเห็นไหม ผมจะปิดมุมซ้าย ส่วนมุมขวาเนี่ยมันมันเป็นกำแพงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะยืนแล้วก็ปิดมุมซ้ายครับ ตอนเนี้ยด้านหลังเนี่ยผมดูใน map แล้วก็คือเพื่อนเราอยู่ด้านหลัง โอ้โห เคกลางมา ยิงหัวไปไปแตกตัว ปลอมเหรอ
Thirty seconds left.
เพื่อนเราผมไม่แน่ใจนะว่า เอ เอฟ เค ว่ะน่าจะ เอ เอฟ เค นะที่ดูๆเนี่ยก็เหมือนสอง
Double kill.
สองหนึ่งอ่ะสองหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย อ่าคัดไปยิงไปหนึ่งตัวแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อนผมไม่แน่ใจว่าเพื่อน เอ เอฟ เค หรือว่าเพื่อนเขาดักก็ไม่รู้นะโหแต่ยืนนิ่งจ้ะเพื่อนรีบมาหน่อยเพื่อนอ่ะเพื่อนเรามาแล้วครับ เพื่อนเรามาแล้วโอเคตัวปลอมเพื่อนเรามาแล้วเมื่อ
Ten seconds left.
กี้น่าจะหลุด ตอนนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราเล่นกับเวลาครับผม คือเวลามันใกล้หมดแล้วเนี่ยเราต้องอ่านเกมนะไม่ใช่จะไปยิงอย่างเดียวเนี่ยเวลาใกล้หมดโอเคหมดแล้วก็เข้าไปเล่น
Time's up.
ได้
Star four deployed.
อ่ะแล้วตอนนี้มันกำลังยิงกับเพื่อนเราอยู่แล้วเราก็เข้าไป trade kill ครับผมอย่างนี้
Get ready.
เห็นไหมเราเข้าไป trade kill ได้เลย แล้วก็พยายามซื้อเกราะให้เต็มทุกรอบครับเกราะเนี่ยสำคัญ เพื่อนๆลองเอาเทคนิคที่ผมสอนเนี่ยไปลองใช้ดูนะ บอกได้เลยว่ามันจะโหดขึ้นจริงๆ คือกว่าผมจะแบบว่าเรียบเรียงเทคนิคมาได้เนี่ย ก็คือแบบว่ามันก็ตึงๆอ่ะ คือมันก็ต้องใช้ประสบการณ์อ่ะ คือผมเคยเล่นเคาน์เตอร์มาก่อนเนี่ย ผมก็ถามเพื่อนบางทีมีใครเอาเอเคไหมครับ โอเค ไม่มีใครคุยกับกูเลย
Round start.
คือถ้าเกิดว่าเล่นโซโล่ก็อาจจะยากหน่อยนะครับผม ก็แนะนำหาเพื่อนกดด้วยสักคนหนึ่งเออจะจะง่าย ยิงหัวไหม เราปิดมุมซ้ายครับ มันเปิดมุมแค่มุมนั้นทีเดียว แล้วไงเราก็ได้เปรียบ เนี่ย แล้วก็ส่องแต่ด้านบน เราจะเปลี่ยนมุมเล่นนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย คือทีมนู้นน่ะเขาเขาไม่ได้ไม่มีการ trade kill ไง ถ้าเกิดว่ามีการ trade kill อ่ะ เมื่อกี้ผมยิง ยิงตัวแรกตายถูกต้องไหมถ้าเกิดว่ามีการ
One enemy remaining.
trade kill เนี่ยเขาจะมีตัวที่สองเข้ามาซ้อนแล้วก็ยิงผมตาย อันเนี้ยเป็นการเล่นที่ perfect ครับ แต่ว่านี่เขาไม่มี trade kill ไง ผมก็เลยได้ kill ฟรีๆเลย
Round win.
โอเค สี่ศูนย์ครับ ชิวๆ easy pussy ducky spaghetti ผมว่ามันจะต้องมีที่แบบผมเล่นจังหวะโง่บ้างแหละ
Get ready.
อันนี้คิวเก้าตายหนึ่งครับผมก็โหดอยู่นะ โหดอยู่ โหดอยู่ เอาเรื่องอะ ผมกำลังพยายามหาจังหวะให้ผมดูโง่ๆบ้าง รู้สึกว่ามันจะ perfect เกินไปแล้วตอนนี้ จะได้รู้ว่าผิดพลาดตอนไหน แต่มันก็ต้องมีที่ผมตายบ้างครับ ต้องมีบ้าง ต้องมีบ้าง อาจจะไม่ได้แบบว่าโง่แต่ว่าเหมือนกับแบบ อืม ความผิดพลาดของการอ่านเกมอะไรเงี้ย เออ มัน มันจะต้องมีบ้าง เดี๋ยวค่อยๆดูไป น่าจะมี น่าจะมี มันไม่มีใครแบบเล่น perfect ได้ทุกเกมหรอกเนาะ
Round start. Open your eyes.
อันนี้ดูเพื่อนครับ เพื่อนเราอยู่ด้านบนนะครับผม อ่า เพื่อนเราตายเนี่ย แสดงว่า โอเค ผมก็มั่นใจระดับหนึ่งว่ามีศัตรูอยู่ด้านบนนะครับ ทีเนี้ย ผมลังเลว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าศัตรูเนี่ยเขายังอยู่ด้านบนหรือเปล่า หรือว่าเขาแบบ เฮ้ย มัน เพื่อน เพื่อนตายได้บน ศัตรูก็คิดว่า เอ้ย ทีมเราเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าเขาอยู่ด้านบน เขาจะไปเล่นด้านล่างแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้คือผมก็ลังเลนะว่าจะโยกไป บี ด้วย เดี๋ยวผมขอไปดู บี หน่อยแล้วกันเนาะ เสียวเหมือนกัน มีไหม ผมเสียวกลางมากกว่า โอเค เรียบร้อย โอ้โห หัวแตก คือจังหวะเนี้ย เป็นจังหวะที่แบบว่า อ่า ค่อนข้างจะเหมือนกับเป็นหนึ่งในจังหวะวัดใจเหมือนกัน
Starcore deployed.
เพราะว่าผมต้องเลือก
Round lost.
นะ ว่าผมจะดูส่องกลางหรือว่าส่องด้านขวา เพราะผมเดินไปด้วยไง คือถ้าเกิดผมแคมป์อะ ผมสามารถปิดมุม ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะที่เราเดินเนี่ย
Get ready.
มันมีโอกาสที่เราจะเปิดมุมใดมุมหนึ่งเห็นไหม เมื่อกี้ผมเปิดมุมขวา ศัตรูก็เลยยิงผมฟรีด้านขวาเลย เพราะผมจะต้องโดนไปดู บี ไง เพราะ บี แตกแหละ แหม เสียดาย เสียดาย ก็ประมาณนี้ มัน มันจะต้องมีแบบมีตายบ้างที่โดนหลอยอะไรอย่างเงี้ยบ้างอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ถือว่าเราก็เต็มที่แล้วครับ เมื่อกี้ก็เต็มที่แล้ว เพราะผมเลือกที่จะดูกลางไง แต่ก็หันไม่ทันไง หันไม่ทัน เขายิงแม่นด้วยนะ ก็อย่างที่บอกมัน มันแรงสูงกันแล้ว คือยิ่งแรงสูงอ่ะ เขาก็จะยิงแบบยิงแม่นอ่ะ เม็ดเดียวแตกเห็นไหมล่ะเมื่อกี้
Round start.
วิธีแก้คือยิงให้แม่นมาก แม่นมากกว่าเขาครับ ผมว่าศัตรูอาจจะมาเนี่ย ผมดู map ไปด้วยนะครับ ผมอาจจะดู map ไปด้วย แต่มันก็มีจังหวะที่เราแบบดู map แล้วศัตรูโผล่ออกมายิงพอดี อันนี้ก็ต้อง
Four kills remaining.
ซวยจริงอ่ะ ก็คืออาจจะดูบ้าง แต่ว่าก็ต้องพยายามดู ดู จอเป็นหลักครับ
Three kills remaining.
ดูจอเป็นหลัก เพราะว่าเกมนี้เขาวัดกันแบบ
Two kills remaining.
มันเสี้ยววิจริงๆอ่ะ คือเสี้ยววิแตก เสี้ยววิแตกเลยเนี่ย เอ้ย อื้อหือ ตอนนี้คือผมลังเลแล้วว่าอาจจะต้องเปลี่ยนมุมเล่น เพราะว่าศัตรูเนี่ยรู้ตำแหน่งเราแล้ว เมื่อกี้เขาพีคออกมาดูไง ผมก็เลือกที่จะเปลี่ยนมุมมาเล่นตรงกลางเรียบร้อย แตกไปหนึ่ง โอเค bomb drop ด้วย ผมก็เลย tag ไว้ก่อน แต่ tag ไม่โดนระเบิดหรอก นี่ไง หัวแตกเรียบร้อย แหม เมื่อกี้เหมือนเขาจะเช็คด้าน ด้านตรงที่ผมอยู่จุดแรกก่อนนะครับ
Switch sides next round.
มา ต่อ เมื่อกี้เขาเหมือนจะเช็คตรงที่ผมอยู่จุดแรกก่อน เขาก็เลยโดนผมยิงเข้าไปเรียบร้อยมันวัดกันเสี้ยววิจริงๆอ่ะ พอไปเช็คปุ๊บผมโผล่ไปยิงวิเดียวเหมือนกัน มีใครเอา เอ เค ไหมจ้า drop ไปก่อน คือโอเคที่ผม โยนโยน เอ เค ทิ้งไปเพราะว่า คือตอนเนี้ย อ่าเวลาครบหกรอบใช่ไหมมันจะเปลี่ยนฝั่งใช่ไหม เอ้ยเจ็ดใช่ป่ะเออเจ็ดรอบมันจะเปลี่ยนฝั่งก็ drop drop ทิ้ง drop drop ขว้างได้เลยตอนนี้ชิวๆ
Four kills remaining.
แอบไปก่อนแอบไปก่อน เปลี่ยนมุมแอบเรื่อยๆครับเปลี่ยนมุมแอบเรื่อยๆ พยายามฟังเสียงนะเสียงสำคัญครับพยายามฟังเสียง มันจะช่วยบอกตำแหน่งศัตรูโอ้โห B แตกอีกแล้วผมเนี่ยกัน A ไม่เคยแตกครับผมแต่ว่า B เนี่ยแตกรัวๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องโยกครับต้องโยก B แตกแล้วเราก็ต้องโยก โอ้โหเนี่ย
Body.
คือเมื่อกี้ตาที่ผมแพ้เลยนะครับเพราะว่า อ่าที่ที่ยิงที่ไม่ได้ยิงศัตรูอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้สายตาผมอะโฟกัสที่ศพเพื่อนอยู่เพราะว่าผมจะชุบแล้วศัตรูก็โผล่มาพอดีครับมันเป็นจังหวะที่แบบว่าพร้อมกันพอดีอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้มองที่ศัตรูก็เลยแตกครับผมเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เป็นแบบนี้อยู่นะแล้วทำให้เราแตกได้ แล้วก็โดนยิงเม็ดเดียวร่วงโอกาสสวนไม่มีเขายิงแม่นมากเลยนะเมื่อกี้ อืมแต่แต่แต่บอกเลยว่าผมก็ก็ก็แม่นเหมือนกันนะครับก็เจอได้อะถ้าเกิดเมื่อกี้สายตาโฟกัสก็มีได้ยิงอะ โอเคต่อมาก็การเล่นปืนพกครับผมปืนพกก็ถ้าเกิดระยะไกลๆก็ยืนยิงได้เลยเห็นไหมมันจะแม่น หนึ่งศพครับหนึ่งศพไป
Go away.
เนี่ยสองศพไป ยืนยิงได้เลยระยะไกลไม่ต้องขยับตัวนะอาจจะมีขยับบ้างเล็กน้อยหัวนะ
Triple kill.
ในระยะนี้ก็ยืนยิงได้ แตกไปเหลือตัวนึงตัวท้ายขอแล้วกัน โอ้โหยิงไม่โดนว่ะ ไม่โดนเลยสักเม็ด เนี่ยโอเค อือหืออือหือไม่น่าคือสำหรับผมนะโดยส่วนตัวผมผมว่าไม่น่าซื้อไอ้ปืนเมื่อกี้ อ่าเหมือนลูกโม่อะคือมันลั่นช้าผมมันไม่เหมาะกับรอบแรกด้วยเพราะว่ารอบแรกมันไม่มีใครเล่นเกาะใหญ่อยู่แล้วครับผมมันซื้อไม่ได้ ดังนั้นก็ไม่แนะนำนะไม่แนะนำปืนนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่ว่าผมไม่แนะนำโอเคก็เมื่อกี้เราแพ้ถูกต้องไหมครับส่วนรอบนี้ก็คือว่าไม่มีอะไรมากครับผมซื้อผิด จริงๆก็รอบนี้เราควร eco แล้วก็ไป force buy รอบหน้าดีกว่านะแต่ว่าก็ซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นไร คือผมผมลืม คือบางทีแบบว่า ผม
I'm on my way to Zone A.
พูดไปด้วยแล้วก็คือเหมือนสอนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นไปด้วยบางทีแบบมันต้องแยกประสาทหลายอย่างไง จริงๆไม่ควรไม่ควรซื้อครับ เอ เค รอบนี้ไม่ควรซื้อ เอ เค แต่ว่ามันก็ต้องผิดพลาดกันบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเสียมานี่ไม่ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มไม่คุ้มจริงๆแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่ามาแบกเพื่อนโอเคผมจะค่อยๆแง้มไปทีละนิดครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ค่อยๆแง้มค่อยๆแง้ม ไม่มีศัตรูโอเคแล้วก็ให้เพื่อนคนที่มีบอมก็ลงไป ก็หาจุดล็อกให้เพื่อนครับ
Star Core deployed.
เอาเพื่อนตายได้ไงเนี่ย เฮ้ยยังไงยังไงเอ้ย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  โอ้ยฝั่งนู้นก็เล่นลิ้นว่ะผมเสียวหลังมากตอนเนี้ย เฮ้ยเพื่อนแต่โอ้โห
None shall fall with Mia nearby.
อือหือ เยอะเนี่ย ห้าสองอ่ะ อือหือห้าสองเอาเก็บสักหนึ่งก็ได้เก็บ
Shot.
เพื่อนเราหนีแหละเลือดผมโลด้วยถอยไม่ทันครับถอยไม่ทันถอยไม่ทัน
My body.
เรียบร้อ ย
Star Core recovered. Operation failed.
อือหือเสียดายเก็บได้หนึ่ง พลาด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 จริงพลาดจริงฝั่ง นู้นเขาเล่นดีด้วย
Get ready.
ไม่น่าซื้อ เอ เค มาเลยไม่เป็นไรตอนนี้เรามีอยู่ สองพันแปด คือจริงๆอ่ะตอนนี้เราควรจะต้อง force buy ได้ครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีเงินผมก็เลยค่อนข้างจะคิดหน่อยว่าทำยังไงผมก็เลยอ่ะ ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร ปืนพกก็ได้วะ <laughs> ปืนพกก็ได้อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดนะครับของการบริหารเงินการบริหารเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเกิดว่า รอบแรกเราชนะเนี่ย <coughs> รอบที่สองเราก็ซื้อ เอ็น เอ็ม จี เกาะ full ได้เกาะเต็มได้ เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้เนี่ยก็รอบที่สองก็ควรจะซื้อเกาะ เกาะครึ่งแล้วก็ปืนพกก็ได้ครับปืนนี้แหละ ยู เอส พี เนี่ยผมว่าโอเคสุดละ อือหือ smoke อย่างดี คิวให้เพื่อนก่อนนี่เราเป็น sup นะครับเราก็ต้องทำหน้าที่ sup ให้มันดี บอกเดี๋ยวดูเดี๋ยวโชว์ยิงเดี๋ยวโชว์ยิงปืนพกแล้วไง ปืนพกแล้วไงปืนพกแล้วไงโอเค เรื่องอื่นไม่ต้องสนใจครับเราต้องวางให้ได้ก่อนถ้าเกิดวางเนี่ยมันจะได้เงินรอบหน้าวางให้ได้ก่อนตายไม่ตายไม่สนไม่ต้องสนใจอะวางให้ได้ โอเค วางได้แล้วจบครับตายก็ตายไป
My
โอเค
body.
โหแม่นจริง แม่นจริงแม่นจริงไม่ติงนังเลย คือถือถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มขอให้ขอแค่ได้วางมันได้เงินทั้งทีมไง อ่าลูกอ่าคนละสามร้อยอ่ะ ห้าคนก็พันห้าฟรีๆสำคัญครับผมต้องวาง คืออย่าพยายามหิวคิวนะเราต้องดู ว่าภารกิจเราคืออะไรภารกิจคือป้องกันเราก็คือป้องกันอย่าให้ศัตรูวางเด็ดขาดนะพยายามอย่าให้ศัตรูวาง
Star Core recovered. Operation failed.
ยกเว้นถ้าเกิดว่าแบบจังหวะแบบมันไม่ได้จริงก็อาจจะปล่อยให้วางไปก่อนอ่ะเอ้ยเมื่อกี้ได้ห้าร้อยใช่ป่ะไม่ใช่สามร้อย ถ้าดูไม่ผิดนะโอเค อืมจริงๆรอบเนี้ย อืม force ได้อยู่ force ได้อยู่เพราะว่าเพื่อนเราก็ force force กันหมด full buy ครับผม ก็มีบางคนที่เล่นเวกเตอร์แล้วก็ดูปืนเพื่อนด้วย ผมว่าผมอาจจะเล่นกลางนะอาจจะเอาไปยิงหน่อย แต่ว่าทีมทีมนู้นเขาเขาไม่ได้แบบ เล่นกากอ่ะเขาก็ตึงอยู่เหมือนกันอ่ะสมง smoke อะไรเป็นหมด
Indulge yourself in this illusion.
อือหือ smoke ปิดแล้วด้วย อีกสองที่เลย
Four kills remaining.
คือผมตัดสินใจที่มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเปลี่ยนจากกลางเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ตรงนี้กันเยอะครับ
Begin.
ผมไม่อยากอยู่คนเดียว ที่โอ้ย ชุบ
None shall fall with Mia nearby.
โอ้โหเพื่อนดีแล้วดีแล้วดีแล้วดนตรีนั่นน่ะ หัวแตก
Three kills remaining.
อืมเกือบแตกครับผม
Mia will make the pain go away.
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กูจะฮิวตัวเองกูไม่ฮิวใครเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย งานหยาบงานหยาบจะฮิวตัวเองไม่ได้ฮิวอีก อือหือถ้าถ้าผมยังไม่อยากรีบเข้าผมอยู่หลังก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คือโลมากถ้าเพื่อนไม่กล้าเข้าก่อนเราก็ไม่เข้าโอเคเพื่อนเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าอะนะ โอเคเพื่อนเราโดดลงไปละ เราต้อง smoke ปิดครับผม
Cover system.
อ่า skill ปิดไปเออเพื่อนเพื่อนวางระเบิดได้นะต้อง support เพื่อนให้ได้
Incoming.
นะเพื่อนวางระเบิดได้ละวางได้ยังเพื่อน
Storm.
อ๋อเพื่อนบอก <laughs> เพื่อนเพื่อนคนนี้ไม่ได้ลงอ๋อลืมไปดูผิดดูผิด
Two kills remaining.
คือคนนี้ไม่ได้ถือระเบิด อีกคนนึงถือ โอ้โหโดนน้ำแข็ง เรียบร้อยเลยต้องคอยซับเพื่อนดีๆอ่ะ
Ten seconds left.
เดี๋ยวละยิงไปเรียบร้อย
Double kill. Star Core deployed.
เพื่อนวางแล้วครับเล่นง่ายขึ้นเยอะหนึ่งสามผมว่าได้ หนึ่งสามไม่น่าติด ตึงเหมือนกันนะเนี่ย
Round win.
แล้วก็สำหรับฝากถึงคนที่ชอบเล่นทีมแล้วกันเนาะก็คือว่าถ้าเกิดเล่นทีมก็พยายามจับกับคนที่ฝีมือพอๆกันครับหรือไม่ก็เก่งกว่าเราอ่อนกว่าเรานิดเดียวแค่นิดเดียวโห เพื่อนเราเข้าไปหมดแล้วครับผมที่จุด A เนี่ยเราก็ คอย
Four kills remaining.
ปา skill ให้เพื่อนให้เพื่อนเล่นง่าย
Star Core deployed. Three kills remaining.
เพื่อนเราอยู่กันเต็มเลยโอ้โหแฟดแต่กูอีกเนี่ย คือคนที่แฟดไม่ใช่ทีมนู้นนะทีมเราเองคือเพื่อนเราไม่ดู map นะครับผมมันต้องดู map ตลอดคือเพื่อนเขาไม่ดู map เขาก็เลยแบบคิดว่าเอ้ยศัตรูอยู่หรือเปล่าเปล่ากูเองกับเพื่อนนะกูเอง เฮ้ยโดนยิง โอ้โห
Mia will make the pain go away.
คือจุดที่เพื่อนเล่นนะครับสำหรับผมผมว่าเป็นจุดที่แบบไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะยืนคุมทางเข้าให้อยู่แล้วเพื่อนก็มามองทางเดียวกับเราเพราะฉะนั้นผมว่ามัน ทำให้เสียคนนะครับแล้วเพื่อนก็จะไปโดนจุดอื่นยิงแทนแบบเมื่อกี้โดนตายฟรี เลยเพราะฉะนั้นการอ่านเกมเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับวันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด
As I expected.
sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย โอ้โห
Two kills remaining.
สวยจัด นะอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยไปละ
Two kills remaining.